เฮ้ยสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่เกม Minecraft Lucky Block Horror แบบน่ากลัว ซึ่งคลิปก่อนนั้นเราเล่นแบบธรรมดาธรรมดาไปนะ ซึ่ง เหมือนโคตรจะปวดหัวเลย แต่ครั้งนี้ผมได้เพิ่มผีแบบบัมบัมคือคือแบบบัมบัมเลย มาดูกันว่าผมจะสามารถเอาชีวิตรอดได้หรือไม่อะนะอันดับแรกเลยเราต้องขุดไม้ก่อน อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเล่นแบบนี้เลย เพราะว่าตอนที่เราเล่นนั้นไม่มีบล็อกเลยบล็อกไม้นี่หาแทบไม่ได้ แล้วเราก็สร้างหีบก่อน หีบนี่คือสำคัญมากเลย มาเรา เจอกันอีกแล้วนะ ไม่รู้ว่าครั้งนี้จะเป็นยังไง แต่ก็ขอโชคดีเถอะสาธุมาเลยน้อง วิมาแล้วมาถึงอันแรกเลย Evil Potion ไปต่อ ซาซาเกโยซาซาเกโยชิโยเรกาซาเกโยไปเลย ซาซาเกโยมึงอีกแล้วเหี้ย อุ้ยอ่านเข้าแล้ว ฉันได้กลิ่นความชิบหาย ชาวบ้านเหรออุ้ยชาวบ้านชาวบ้านชาวบ้านอุ้ยเบบี้ อุ้ยกระต่าย
แกไม่รอดแน่
เฮ้ย มาดิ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 มึงมาดิมึงมามึงมา มาดิอีชิ สงครามยังไม่จบอย่ามึงนะสุปฐานมาดิมาดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยสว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 ย พาบงหายไปหมดเลยทำไงทีนี่ อ๋อไม่ต้องการสมุดอ่ะอยากได้บล็อกอ่ะมาเลยเพชรแน่นอนผมรู้ว่ามันคือเพชรแน่นอนนะฮะทุกคนรอรับจากฟ้าได้เลยเพชรมันก็จะออกมา วิ ไม่นะแล้วทีนี้ผมจะทำยังไงได้นี่ในเมื่อผมไม่มีอะไรเลยผมจะขุดยังไง อุ้ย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 ขอบครับผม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 ครับ ขอบล็อกเต็มๆหน่อย อีกแล้วเหรอมันมีอะไรข้างในฮะอยากรู้มากเลย อ๋อ อย่างนี้นี่เองแต่ถ้าเราจุดปุ๊บระเบิดอาจจะมาปั๊บทันทีได้เลยนะตอนนี้เราต้องสร้างบล็อกไปให้ไกลที่สุดจากพื้นที่ตรงนี้
สวัสดีครับสุดหล่อ
เมื่อกี้เห็นอะไรแบบๆว้าว ชิปมีเพลงมาแบบนี้ เอาดำดำได้ อะไรใครรถตกขนาดนั้นมันอะอะไรฝนฟ้าเหรอหรือว่ายูเนม มาดิ มาต้องคำรามมา แต่รู้สึกว่าจะไปในสวรรค์นะ อะไรอีกวะมึงจะโผล่ก็โผล่มาไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวจะโผล่ก็โผล่มาเดี๋ยวตีด้วยดาบเลย สมุด รู้สึกได้ความชิบหายมาแน่นอน คำรามหับพ่อมาเลยไอ้น้อง อุ้ยสมุด ว้าว มาแล้วครั้งนี้รู้สึกว่าโชคดีนะอย่าไปขุดตรงนี้นะขอร้องขุดมามีบรรลัยได้ ครั้งนี้รู้สึกว่าโชคดีนะครั้งนี้รู้สึกว่าโชคดีนะ โอ้ my god ไม่นะ มาเลยมาไปมา
กูโดนเกลียนกูโดนเกลียน
เหมือนกับมันอยู่จุดเริ่มต้นเลยอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะ lucky potion เหรอ ว้าวอุ้ยของดีของดีของดี ของดีบ้าล่ะมันคงไม่มีอะไรโชคร้ายพอนี้แล้วผีก็ไม่มีแต่รู้สึกอันนี้มันน่ากลัวผีนะตอนแรกสร้างอย่างไกล แล้วมันไปด้วยกันเพื่อนเลยบ๊ายบายไม่น่าตามไปนะไปแกนี่คือข้อดีของการไม่มีบล็อกนะมันไม่สามารถยืนได้แล้วว่ามันก็ไม่สามารถหลอกเราได้ เรียกว่า genius อยากมึงเข้ามาไม่อยากเข้ามา อะไรใครทำลายบล็อกกูเนี่ย lucky ไงผีมึงก็มาเถอะมาไม่กลัวมึงละเชื่อมึงเฟี้ยวมึงก็เข้ามาเพื่อนแล้วว่าไม่ทางกลัวแล้วผีเหลี่ยมๆไม่ใครเขากลัวหรอก love potion อีกแล้วเหรอมึงอีกแล้วเหรอเพื่อนขอเชิญสิ่งที่ดีๆ มึงจะเข้ามาก็เข้ามาดิ โอ้กูไปหามังกรดีกว่ามา โอ้ยยัง บันมันจะผ่าอะไรข้างหนามา อุ้ยน่ากลัว อุ้ย obsidian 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 เราทุบตรงนี้ทิ้งแล้วเราเป็น obsidian เพื่อได้อยู่นานๆ โอเค อีกแล้วโอ้โห เฮ้ยบล็อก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  สวัสดีครับเราไม่ตีกันนะครับ ใจเย็นนะพี่จะต้องใจเย็นๆนะผม ไม่มาคู่กันเลยสวัสดีครับไม่ทราบว่าเป็นอะไรครับต้องการให้ผมช่วยอะไรไหมครับใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับเอ้ย เอ้ย เอ้ยอย่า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 เอ้ย ตีไม่ได้ตีไม่ได้ฉันได้กินความชิบหายอย่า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  เฮ้ยรู้เปล่าช่องเนี้ยมี membership แล้วนะ มาจับจองกันได้ขั้นมีดังนี้ลัทธิคนเกลือลัทธิบัมเบิ่มและท่านผู้เจริญสติ๊กเกอร์เฟียวๆฮ่าฮ่าสามารถกดคอมเมนต์ได้ พลาดไม่ได้ member ดีๆเหมาะสำหรับท่านผู้เจริญ พี่เป็นอะไรครับ โอ้ ตัว โอ้ผ้าเลย มาดิคนสู้กับแมงมุมมาดิจับคนต่อยกับแมงมุมมาดิมาดิ มึงกับกูต้องตายลูกคนนึงอะมาดิมาดิมึงจะมาแล้ว โอ้ my god ไม่เอาไม่ขุดไม่ขุดไม่เอาทั้งนั้น โอเค ไปกัน โอ้มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วคำรามหาพ่อเช้าเถอะไหว้ละเช้าถือว่ายังสดใสเก็บสมุดให้หมดอะเผื่อได้ใช้ในอนาคตได้แน่นอน อุ๊ยอ่ะเอาไม่ถึงไม่ถึง นี่อะไรเกิดขึ้นเหรอหรือต้องยืมนี่ เก็บสมุดให้หมดอะไม่รู้ใช้อะไรได้บ้าง ยังไม่อ่านเลย เกะกะ ว้าวนี่คือดินแดนแห่งไหนเนี่ยมันช่างมีความหรูหราเหลือเกินแม่งเอ๋ยโอ้โหของกูอีเวนเมื่อกี้ใจหายแวบเลย พ่อเป็นมังกรเหรออุ้ยสวัสดีครับไม่ค่อยอยากได้เกาะเท่าไหร่เลยแฮะอยากได้ที่ขุดมากกว่าครับไปครับไร้ประโยชน์แล้วครับ
ごめん、天ない。
โอ้ยเชี่ยดิโอ้ย นี่กูเล่นเกม Minecraft รู้สึกว่าเหมือนการตายของผมกลายเป็นเรื่องปกติอาจารย์ แม่งเอ้ยปวดหัวกับแบบนี้มากผีก็มี ลัคกี้ก็มาดวงแบบนี้ เจริญพร ตายไปเอิร์ธ เจออย่าไปโยกกูอย่าไปโยกอย่าไปโยกไปไหนก็ไปไปไป โอ้ ฮะ อะไรอ่ะ It's lava แม่งเอ้ยแล้วทำอะไรได้อ่ะโอ้อย่างนั้นได้บล็อกหนึ่งอัน อะไรอ่ะลายยาอะไรอ่ะ invisible โอ้ไปไหนก็ไปกินเลยแล้วกันนะ ไม่รู้เหมือนกัน แม่งเอ้ย อะไรไม่สนใจทั้งนั้น อีกแล้วอ่ะมึงอีกแล้วอ่ะอย่านะมึง ขอโทษนะเพื่อนแล้วว่าก่อนที่จะทำอะไรเราต้องทิ้งบางอย่างไว้ข้างหลัง It's been a long day the found you by feng ว้าว ข้ารู้สึกได้ถึงความชิบหาย มาแน่นอนนี่รู้สึกได้เลยอยากเป็นพระเอก MV มากเลย อุ้ยเฮ้ยมันเหมือนตัวเนี้ยตัวใน My Hero Academia ที่น้องผู้หญิงที่เป็นล่องหนอะจำชื่อไม่ได้ Oh my god อ้าวมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนเลยว้าว ที่นี่ที่ไหน โอ้โห มาเลย โอ้แหลกจะอ้วกแหลกแหลก แหลกจะอ้วก โอ้ มึงหลอกกู อะไรโอ้ลูกเป็นลูกลูกเป็นลูกลูกเป็นอะไรลูกเป็นอะไรลูกอย่างน้อยมีหมาอยู่คอยอยู่ใจ มาเลย อะไรอีกอะอะไรอีกอะมามึงมาเลยอุ้ยผมครับคิดว่าไปนรกซะแล้วไม่ต้องห่วงพ่อจะอยู่ลูกเองลูกจะไม่เหงา โอ้ยโอ้ยโอ้ยเต็มตาโอ้ยโอ้ย ไม่นะลูกหลานอุ้ย อะไรอะไรอะอะไรไม่ต้องการอะไร ทำลามอะไรเยอะแยะ ว้า มาเลยมาเลยครับเพชรผมต้องการเพชรเพชรมาเลย ยังโชคดีนะ โอ้มึงอีกแล้วอ่ะอ๋อทีนี้ก็ไม่มีลาวาละ อุ้ยดาบครั้งนี้รู้สึกว่าโชคดีอยู่นะรู้สึกว่าค่อยเจอแบบแย่ๆหรือเปล่าวะ ไอ้ยกูไม่โดนกูไม่โดนกูไม่โดนค่อยไม่โดนค่อยไม่โดนค่อยไม่เกี่ยวค่อยไม่เกี่ยว อุ้ย อุ้ยมา โอ้มันขึ้นลิฟต์มาแล้วมันเดินขึ้นมาแล้ว มันทำอะไรอุ้ยเดี๋ยวมึงมองหน้า มันคือใครนี่โอ้โหมันค่อยๆหันหน้าด้วยโอ้โหค่อยๆหันหน้า มาดิมาดิ ให้ชีวิตผมนั้นมีความปกติบ้างเถอะนะครับมีแต่ความไม่ปกติเดี๋ยวมันจะปวดหัวเปล่าๆ โอ้ my god โอ้ อีเกล คิดว่ามึงจะสู้กับม้าเพกาซัสได้เหรอไปเลยม้าเพกาซัสของข้า รู้สึกว่าไปตรงนั้นแล้วไปน่าจะไม่นานหลอดนะมันหายไปแล้วเฮ้ยมันฝนตกอุ้ยใส่ลุงใส่ลุงใส่ลุงชี้นิ้วเลยนิ้วกุด ไปเลย
สวัสดีครับสุดหล่อ
โอ้ ลาก่อนบ๊ายบาย